ชมประติมากรรมพระเจ้าเข้านิพพาน ภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพระสุทนมโนรา และอนุสรณ์สถานสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์จากเหตุเรือพระที่นั่งล่ม ชื่อวัดเกาะพญาเจ่งที่แม่หญิงลำดวนจะพาอเจ้าไปชมความงดงามภายในวัด ชื่อนี้ฟังดูแปลกๆใช่ไหมเจ้าคะพญาแจ่ง หรือพญามหาโยธาเจ่ง เป็นบิดาของพระเจ้ามหาโยธาทอเรีย ผู้สร้างวัดเกาะพญาแจ่งแห่งนี้ และต้นสกุลคชเสนีเจ้าค่ะ และอาคารที่มีความสำคัญที่สุด และถือเป็นประธานของวัดเกาะพญาเจ่งแห่งนี้ ก็คือพระอุโบสถ ซึ่งถือเป็นพระอุโบสถแบบไทยประเพณีทั่วๆไป แต่ที่พิเศษคือขนาดพระอุโบสถหลังนี้ คือพระอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอปากเกร็ดเลยเจ้าค่ะ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยอยู่บนฐาน มีพระอัครสาวกทั้งสองพนมมืออยู่ด้านหน้า พร้อมด้วยพระพุทธรูปยืนและนั่ง และเมื่อมาถึงแล้วก็เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนนะเจ้าค่ะ และภายในพระอุโบสถยังมีประติมากรรมชิ้นสำคัญที่อยากให้ชม ไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานนะเจ้าคะ แต่ตั้งอยู่ข้างๆ ด้านหน้าพระประธาน เป็นประติมากรรมแบบพิเศษที่เรียกว่า พระเจ้าเข้านิพพาน ก็คือรูปพระพุทธเจ้านอนอยู่ในโลง โดยพระบาททั้งสองข้างทะลุออกมานอกโลงเจ้าค่ะ ผนังอุโบสถทุกด้านเต็มไปด้วยจิตรกรรมฝาผนัง แทบไม่มีที่ว่างเลยเจ้าค่ะ ผนังด้านข้างระหว่างช่องประตูกับหน้าต่าง ก็เขียนภาพทศชาติชาดก โดยมีภาพเทพชุมนุม และพระอดีตพระพุทธเจ้าอยู่ด้านบน ด้านหน้าพระประธานเขียนฉากมารผจญ หลังพระประธานเขียนฉากไตรภูมิที่แทรกฉากพระพุทธเจ้าโปรดพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เจ้าค่ะ และอย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกในบริเวณไม่ใกล้ไม่ไกลจากวัดเกาะพญาเจ่งแห่งนี้ เป็นสถานที่เกิดเหตุเรือพระที่นั่งของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี และสมเด็จพระเจ้ากรรณาภรณ์เพชรรัตน์ล่มทำให้พระองค์พร้อมด้วยสมเด็จเจ้าฟ้าในพระครรภ์สิ้นพระชนม์พร้อมด้วยพระพี่เลี้ยง เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2423 และเจดีย์นี้ประดิษฐานพระพุทธรูป4องค์ก่อด้วยปูน หันพระพักตร์ไปสู่แม่น้ำทางทิศตะวันตก คงทรงสร้างอุทิศพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นั่นเองเจ้าค่ะ หากอาเจ้ามีโอกาส แวะไปชมความงดงามภายในวัดเกาะพญาแจ่ง ตั้งอยู่ในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนั่นเองเจ้าค่ะ คลิปหน้าแม่หญิงลำดวนจะพาอเจ้าไปท่องเที่ยววิถีไทยที่ใด รอติดตามชมกันนะเจ้าค่ะ